สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับดาร์คฮานวันนี้ผมจะมาทำการจัด tier list ตัวละครทุกตัวในโจโจ้ภาค 2 นั่นเองนะผมซึ่งก็มาดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะก็ถ้าพร้อมมาแล้วก็ไปเริ่มเลยนะผม โอเคก็ นี่เป็นโจโจ้ภาค2นะผมมันก็จะมี tier ดังนี้นะเทพรถยนต์นะผมก็น่าจะรู้ว่าใครนะ <laughs> โคตรโหดเก่งใช้ได้คนธรรมดาแล้วก็ ตัวละครที่เราที่ผมไม่รู้ว่าจะจัดยังไงดีนะนะผมก็โอเค มาเริ่มมาเลยนะผมก็อาจจะมีลืมไปบางตัวบ้างเพราะผมก็ดูมานานแล้วนมแต่ว่าอย่างน้อยก็น่าจำตัวหลักแล้วก็เหตุการณ์ได้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมโอเคครับ มาครับเรามาเริ่มด้วยซีซ่ากันเลยนะผมมา ซีซ่านี่ผมขอให้อยู่ที่เก่งไปก่อนแล้วกันนะครับผมเนื่องจากว่าตัวซีซ่าเนี่ยหลังจากการฝึกมาเนี่ยก็สามารถใช้ฮาร์มอนได้ระดับหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าก็สุดท้ายก็แพ้วามูนมฉะนั้นก็ถือว่าระดับต่ำกว่าวามู1ระดับแล้วนะผมแต่ว่าก็ถามว่ามันกากขนาดนั้นไม่มีทางนมเพราะว่าซีซ่านี่เป็นเรียกได้ว่าคู่ปรับโจเซฟเลยนมมาฉะนั้นก็ให้อยู่เก่งไปนะผม ต่อมาครับ เมสซีน่า โทษนะแต่ผมจำไม่ค่อยได้ว่าใครวะ <laughs> ถ้าให้เดาน่าจะเป็นตัวอาจารย์ของซีซ่าและโจเซฟใช่ไหม นะผม มันจะมีอีกคนอ่ะอยู่ไหนวะอีกคนอ่ะ นี่อีกคนอยู่นี่ผมจับคู่ไปก่อนเลยแล้วกันอยู่ที่ใช้ได้นมเพราะว่าผมค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่า เราจะได้ซีซ่าฝึกเสร็จแล้วเนี่ย น่าจะแข็งแกร่งกว่า2ตัวนี้นมฉะนั้นก็ขอให้ซีซ่าอยู่เหนือกว่า2คนนี้และให้2คนนี้ที่เป็นอาจารย์ที่โดนก้าวข้ามมาอยู่ตรงใช้ได้ไปแล้วกันนมต่อมาครับ ซันตาน่า เรียกได้ว่าเป็นบอส mini boss แล้วกัน mini boss ตัวแรกของภาคเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการเปิดให้เห็นเลยว่ามนุษย์เสาหินเนี่ยคือพลังการฟื้นฟูของมันเนี่ยแม่งเหนือกว่าแวมไพร์ธรรมดาทั่วไปแบบไกลโขเลยนะผมฉะนั้นผมให้อยู่ที่ใช้ได้แล้วกันนะครับผมโอเคมาต่อครับสตรีโซเนี่ย ก็คงต้องให้อยู่ที่ใช้ได้นะผมเพราะว่าเป็นแวมไพร์นะแต่ว่าภาคนี้เนี่ยแวมไพร์ทั่วไปมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วนมอีกอย่างโดนโจเซฟนมจัดการนะถึงแม้ว่าจะแพ้เพราะว่าโจเซฟมันเหลี่ยมเยอะก็เถอะนมแต่ว่าก็โดนโจเซฟจัดการไปอย่างง่ายดายนะผม <laughs> ถ้าไม่นับเลยที่ว่าโจเซฟแม่งควักปืนออกมายิงนะ <laughs> โอเคครับมาซูซี่คิวไปครับคนธรรมดานะ มาก็คนธรรมดานะผมเอลีน่าโจสตาร์ก็คนธรรมดานะผมสโมกี้ ไอ้นี่นี่ไม่ธรรมดานะไอ้นี่นี่จบภาคไปเป็นประธานาธิบดีนั่นทำเป็นเล่นไปนะ <laughs> ก็คนธรรมดาแหละนะผมโอเค มาครับของจริงกันต่อครับผม ACDC ผมให้อยู่กับซีซ่าแล้วกันนะผมเพราะว่ามันโดนโจเซฟจัดการใช่ไหม นะผมซึ่งฉะนั้นก็ให้อยู่ที่ เก่งไปแล้วกันนะผมสำหรับตัว ACDC ต่อมาครับนี่ครับคุณอาจจะสงสัยทำไมไม่มีคา2ตัวนะผมซึ่งอันนี้เป็นคาที่ผมเพิ่มขึ้นมาเองนะครับนะเพราะว่านี่คือคา Ultimate Life Form อันนี้คือคาธรรมดาทั่วไปก่อนที่มันจะ Awake นมค่าที่เป็น Ultimate Life Form เนี่ยนี่เลยครับยืนหนึ่งครับเทพรถยนต์นะ <laughs> คือแม่งสเกลมันเวอร์จากตัวละครอื่นแบบ ไกลชิบหายนะครับคือมันแพ้ไม่ใช่อะไรเพราะดวงโจเซฟเนี่ยนะครับผม <laughs> ดวงโจเซฟแม่งสุดเกินนะครับโอเคครับต่อมาครับ วามูนะครับผมวามูเนี่ยผมขออนุญาตให้อยู่ที่โคตรโหดไปเลยนะผมเพราะว่าเนื่องจาก1จัดการซีซ่าได้นะผมแล้วก็ สู้กับโจเซฟได้โคตรสูสีนะครับฉะนั้นก็อยู่โคตรโหดไปเลยนะผมถ้าเกิดโจเซฟเนี่ย เหลี่ยมมันไม่เยอะนะผมว่าน่าจะแพ้วามูเลยนะนมแต่ว่าโจเซฟเนี่ยมันเก่งเพราะเหลี่ยมมันเนี่ยเหลี่ยมแม่งกับหัวแม่งโคตรสุดยอดนมเรียกว่า โคตรฉลาดนมก็เลยชนะวามูไปได้นะต่อมาครับคาสนี่ผมไม่อยู่ทีเดียวกับวามูนมเพราะว่าเป็นหัวหน้านะแต่ว่ายังไม่ awake ก็ไม่อยู่ขั้นนี้แน่นอนนะโอเคครับต่อมาครับ โจเซฟอ่ะผมให้คาอยู่หน้าวามูก็ได้ไปโจเซฟครับ โจเซฟเนี่ยก็ไม่ต้องสาธยายอะไรมากนะผมเป็นพระเอกนะที่เรียกได้ว่าพระเอกไม่กี่คนนะผมเรียกได้ว่าในหมู่พระเอกทุกคนเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบโจเซฟเป็นแบบอันดับต้นๆเลยนะเพราะว่า แม่งฉลาดครับแล้วแบบเหลี่ยมแม่งโคตรเยอะนะผมเรียกได้ว่าผมให้อยู่เหนือวามูเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ นอกจากเหลี่ยมแม่งเยอะแล้วดวงแม่งยังดีต่างหากนะต่อมาลิซ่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 าขอให้อยู่เก่งนะลิซ่าลิซ่าขอให้อยู่เก่งนะเพราะว่า ตัวเธอไม่ค่อยได้แสดงความสามารถใช่ไหมแสดงแค่อย่างเดียวก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ การ สู้กับคาสตัวปลอมอ่ะซึ่งมันก็วัดอะไรไม่ค่อยได้นะแต่ว่าเป็นระดับอาจารย์ทั้งทีเป็นหน้าแบบใช้ฮาร์มอนได้แบบค่อนข้างเซียนมากๆแล้วแหละนะฉะนั้นก็ให้อยู่เก่งไปแต่ว่าให้อยู่หลังซีซ่าแล้วกันเพราะว่าฟีดไม่เยอะพอเนาะต่อมาสปีดวากอนสปีดวากอนที่ผมอยากให้เหนือเทพรถยนต์มากนะ <laughs> คือถ้าเกิดนับ influence ของเขาที่มีต่อเนื้อเรื่องหรือว่าผลกระทบที่เขาส่งต่อเนื้อเรื่องเนี่ย คือสปีดวากอนแม่งคือคนที่แบบ โคตรจะแบบเป็น the แบกของเรื่องนะครับคือถ้าไม่มีสปีดวากอนก็อย่างที่ผมบอกไปว่าดีโอนี่แม่ง ไม่นะโค่นดีโอไม่ได้นะถ้าไม่มีสปีดวากอนนมฉะนั้นผมให้อยู่ที่คนธรรมดาแต่ให้อยู่หน้าสุดไปเลยแล้วกันนมต่อมาครับสโตรไฮม์นะครับผมไอ ฮิตเลอร์มือสอง <laughs> นะครับผมก็โอเคให้ไอสโตรไฮม์ก็ไม่จะพูดเยอะนมหลังจากที่มันไปดัดแปลงร่างกายตัวเองมาก็เรียกได้ว่ามึงไม่ใช่มนุษย์แล้วแหละนะ มันไม่ใช่มนุษย์แล้วแล้วผมฉะนั้นก็ให้อยู่ตรงนี้ไปนมอยู่หลังซันตาน่าไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่น่าสู้ได้นะแต่กระปือแม่งเยอะขนาดนั้นจะไม่รู้เหมือนกันนมว่าช่างมันนะแต่ผมให้อยู่ตรงนี้แหละดีละนมต่อมาจอร์จโจสตาร์คนธรรมดาครับไอ้นี่ใครเนี่ย ใครก็ไม่รู้เขาอยู่นี่ไปเนาะ พ่อซีซ่าก็ให้อยู่คนธรรมดาไปแล้วก็โดโนแวนก็คนธรรมดาเนอะผมเป็นแค่นักฆ่าหรือว่าทหารโง่ๆกิ๊กก๊อกคนหนึ่งเนอะเมื่อเทียบกับไอ้พวกปีศาจที่เหลือในเรื่องนะโอเคเนอะโอเคครับก็จบไปแล้วเนอะสำหรับการจัด tier list ในวันนี้นะก็มีเท่านี้แหละเนอะใครคิดเห็นยังไงก็สามารถเติมได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านหรือดูโจโจ้นานแล้วเนอะฉะนั้นก็อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดไปบ้างเนอะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะแล้ว part ต่อไปเราจะมาสู่จานหลักกันนมที่เป็น part 3นั่นเองนะซึ่งทุกท่านก็น่าจะรู้กันดีว่า part 3น่าจะเป็นอะไรที่ผมน่าจัดนานและน่าจะจัดยากมากเนอะเพราะว่า คือ Stand พลังมันก็แตกต่างกันไงเออนมผมก็เลยว่าไม่รู้ว่าจะจัดยังไงดี ฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องมาดูกันเนาะว่าผมจะจัดยังไงนะ มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเนาะ โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์แบบลิ้นพันที่ไผ่ <laughs> ใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ sub ให้ผมนะแต่ก็ยังไม่ชอบยังไม่กดก็ได้นี่นะผมไม่ได้นะ เจอแบบคลิปหน้าเนาะส่วนนี้ขอไปก่อน สวัสดีครับ